ขี้ขึ้นตั้งแต่นะขี้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหกเลยดีกว่า
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเพิ่นบ่แม่น
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอยออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น ก็ต้องถอยออกมา ไกลๆสิหลายก็ต้องเห็นใจยามคิดฮอดเขา
เอาแล้ว แล้วเป็นยังไงล่ะฮะเอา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 เต็มที่เอาเอา
กลับไปนอนก่อนแม่ไปเดี๋ยวค่อยตื่นมาตอนสี่ทุ่มเขาจะค่อยเล่น อันนี้เขายังไม่เล่นคอนเสิร์ตนะ
เฮ้ย
กลัวแล้วเขาใจผิดเพราะเขาเล่นคอนเสิร์ตด้วย
อันนี้อันนี้ลงลงเงินให้พวกผมไปไปซื้อเครื่องดื่มใช่ไหมครับ
ไปพูดผิด แม่งเอ้ย เสียหูเลย เสียหูกันเลยวะ พอใจร้ายบักสร้างมึงนะ เอาอีก
สังสังเกตว่ามันมีห้องอาบน้ำตรงนี้เลยอาบน้ำแล้วก็มาเล่นเลยก็ได้
เออ
ผมไม่ต้องกลับห้องก็ได้ใช่ไหม
อ่า
ได้ทิปเยอะขนาดนี้ไม่ต้องกลับห้อง
ไม่ต้องกลับเลย
มึงเนี่ยเนาะ
เฮ้ยวันนี้เขาเล่นวงเปิดด้วยไงครับวงเปิดขึ้นประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยครับ
อ๋อ
สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่ง
เอาเหรอ
ขึ้นอะไรเร็วขนาดนั้น
วงเปิดวันนี้ก็จะเป็น On the Route นะครับ
ออนเดอะลาสครับ อ่ะ
เอาจะไหนต่อ
เฮ้ย
ขันพ่อพอกันตอนคอนเสิร์ตสี่ทุ่มเนี่ย ไอ้น้ำเหรอ
ใช่ครับ
เสียงเหมือนเพลงแสบสนิทสิทธิ์สนาที่กูร้องเลยวะ
คล้ายๆกัน ตอนเธอไปก็บอกจะไม่โทรมา
ลองกดตีนกดตีนหน่อยลองกดตีนกดตีนหน่อยเพลงเนี้ย
ว่าไม่ชอบไหม ชวนไปเดินก็บอกให้ไปคนเดียวพอบอกจะไปคนเดียวบอกจะไป ซ้ายซ้ายซ้ายก็บอกให้ขวาขวาขวาที่บอกให้หน้าหน้าหน้าจะยังไง
จริงไง
ชวนกินปลาเธอบอกจะไปกินปูพอบอกจะไปกินปูไม่ไป ไม่ใช่ละไม่ใช่ละสนุกนะเธอนะเธอชิคเยอะชิคเยอะพอคนก็น้อยก็น้อยใจนะที่รักนะที่รักรู้สึกว่าอยากจะบ้าตายอยู่กับเราก็เอาแต่ใจอยู่กับเราก็เอาแต่ใจเธอไม่ยอมให้เป็นกับใครเธอตั้งใจจะไปกับเราแต่รู้กันหรือเปล่าเซ็งเซ็งแฟนเราชอบเอาแต่ใจ
อู้นานมากกว่าเพลงเนี้ย
เราก็เอาแต่ใจอยู่กันไปเอาแต่ใจเราก็จนทนไปบนไปเธอให้ทำอะไรก็เอาเป็นเหมือนกันหรือเปล่าพูดแฟนเราเอาแต่ใจ
เท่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 
กำลังหาเนื้ออยู่ก่อน เราก็ไว้ใจไม่เคยงอแงอะไรก็ take care ประเคนให้ทุกอย่างจุกใจให้ทั้งใจจะไปจังจังไม่ระวังความชัวร์แต่แล้วเธอกับมีเขาคนนั้นไม่เกรงใจกันไม่แคร์คนนี้ไม่รู้ทำอย่างนั้นด้วยกันมากี่ทีจะทำได้อย่างไรไม่รู้อู้อู้เด็กพี่มีชู้ มีแค่อยู่แต่เธอไม่บอก รอกันมาตั้งนมตั้งนานสังเกตกันเรา เธอมีเขาข้างๆสักตัวเด็กพี่มีชู้เจ็บจนพูดอะไรไม่ถูก ถูกจนตอนไอไม่ออกโอ้ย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 ตายโตเป็นควายยังโดนเขาหลอก
เมื่อเธอปิดยังคิดว่าพี่ไปไหนแต่เสื่อมไว้ชาร์จอะไรมันก็ไม่เข้าคิดถึงเธอพอไม่ได้เจอก็เหงาแต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ โจคนดีเชื่อใจพี่ได้ไหมจ๊ะถึงน้ำตาใจพี่ก็มีแต่เธอ อย่างวันนี้ไม่มีตังค์ยังโชว์เบอร์ไม่รักเธอ แล้วใจแต่รักได้ อยากโทรไป
หา เธอแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นซื้อ โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน
หนึ่งรอบอ่ะ อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นซื้อ โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ได้
เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน โจคนดี รักเราก็ยังมีโปร ก็ยังไม่หมดโปร สักหน่อย อย่าทำน้อยใจ จวด
พบเจอกันในค่ำคืนนี้แน่นอนครับผมกับพวกเรานุกปายและพี่ๆวงออนเดอะลานะครับวงเปิดขึ้นสองทุ่มครึ่งนุกปายขึ้นประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับผมพบเจอกันในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณทุกๆคนครับ